ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในช่วงแลงๆ พี่น้อง มาตามสัญญาเนาะ มาตามอิหยังดี วันว่าอิหยังสูตรล่างบ่พี่น้อง สูตรล่าง ล่างอย่างเดียวเนาะ สิเข้าอีกบ่ หรือสิแล่นขึ้นเทิงๆ อีกพี่น้อง บางยานี่เนาะ ก็แล่นขึ้นเทิงพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มันชนกันพี่น้อง ทั้งอยากให้พี่น้องเบิ่งอัน ไอ้สูตรสี่เหลี่ยม คือสิเขียนให้เบิ่งเนาะ ของสูตรของตาราง ส่วนสิมาลงในตารางนี่ มันสิเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้พี่น้อง อันนี้คืองวดนี้ เห็นบ่ มันสิเป็นตัวเด่น งวดบางยามันสิเป็น 8 สามารถมาดึงใส่นี่ ดึงใส่นี่ เดี๋ยวสิลอกให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้เนาะ บัดนี้ก็ สูตรปลดหนี้ก็บ่ได้ลง ของเจ้าของก็บ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิลงสูตรปลดหนี้ให้นำ สูตรปลดหนี้มันไปเข้า 61 พี่น้อง ก็ได้นำตัวนั้นล่ะ เพราะว่าตัวนั้นมันส่งแม่นอยู่ เนี่ย สูตรปลดหนี้มันจะเป็นแบบนี้ กลับหัว เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟัง แต่ว่างวดมื้อนี้ก็มาเอาสูตรล่างก่อนเนาะ เอา ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ยากหลายพี่น้อง ไลน์ก็ตึงตังตึงตัง บางคนเพิ่นก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งในยูทูบ เพิ่นยาก อยากได้ไลน์ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขึ้นบาร์โค้ดให้เด้อพี่น้องเด้อ แคปเอาแล้วก็ไปกดเข้าไป ให้มันไปทางไลน์ เพื่ออยากพิมพ์อิหยังถามก็สิได้ตอบง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นให้ สุเทื่อก็เอาเฮ็ดให้อยู่ดอก มีคนเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็ว่า อยากเข้าไลน์ <coughs> ก็บ่มีไลน์กลุ่มไลน์หยังดอกพี่น้องก็มีไลน์ส่วนตัวนั่นล่ะ ก็ พอได้ทักทาย ตัวใดแหน่อันไหนแหน่พอได้ถามกันน่ะนะก็ บ่ได้มีไลน์กลุ่มไลน์หยังดอกพี่น้อง เดี๋ยว สิขึ้นให้หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ กดหยุดไว้แล้วก็ แคปเอา มันสิเป็นไลน์ส่วนตัวพอได้ทักทายหากันเนาะ ล่างเนาะ ล่างก็คือเก่าก็ได้ ในสามหางคือเก่าล่ะพี่น้อง มันก็ เลขก็คือเลขงวดวงยานี่ แล้วมันสิครบรอบมันบอกพี่น้อง แต่ว่า เซียนก็ฟ้าวสั่งไว้นั่นล่ะเดี๋ยวคันออกคลิปไปแล้ว ไอ้ หลายๆคนเพิ่นก็เบิ่งอยู่เนาะ ย้านบ่ได้ย้านมันเบิด ก็จักสิเข้าบ่เข้าก็ลองเบิ่งเนาะ มันบ่น่าสิพลาดนะเนาะพี่น้อง มันก็เข้าสู่งวดแต่ว่าแล่นขึ้นบน ก็กันบนกันล่างไว้เนาะก็มีสิทธิ์คือกันพี่น้อง อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ นั่นล่ะ ก็ลองเบิ่งเฮาก็ เพื่อ นั่นก็การลงทุนก็มีความเสี่ยงหั้นล่ะ อิหยังก็ ความเสี่ยงเบิดพี่น้องเล่นหยังก็ระวัง แต่ว่าสูตรก็เริ่มมาดีแล้วพี่น้อง <coughs> อ้อโทษที ก็เริ่มมาดีแล้วล่ะ มันสิ พอปรับ สูตร หาจนพ้อพี่น้อง ซั่วสิได้ส่ำนี้ ก็ว่าคักเติบเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เด้พี่น้องบ่แม่นว่าเข้าเวรสิมานั่งอยู่ซื่อๆเดะ ซั่วสิได้เดะพี่น้องซั่วสิเฮ็ด เบิดก็สมุดหลายเล่มอยู่ งวดนี้ ก็คือสุดท้ายงวดหน้าก็เป็นปีใหม่แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยว สิเอาให้พี่น้อง สามตัวโต๊ดหรือสิตรง ก็คือเก่าพี่น้อง ล่างก็คิดว่ามักอยู่ เลข ดับก็เอาอยู่พี่น้องหาตัวก็เอาอยู่เลย แต่ว่าก็บ่ลงให้ดอกก็ ลงช่องอื่นๆแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่ลง ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นนั่น สิลงให้แต่ LINE นี่ล่ะ พอได้ ทักทายหากันถามนั่นถามนี่เนาะ แต่ว่าก็ บ่ค่อย แต่ว่าบ่ให้โทรคันโทรมันหลาย มันรับบ่ไหวก็ แค่พิมพ์อันนั้นอันนี้ เด่นตัวใดเซียนอันนั้นอันนี้มั่นใจตัวใดได้อยู่แบบนั้นนะบ่แม่นต่างคนต่างโทรต่างคนต่างโทรมันรับบ่ได้พี่น้องมันหลาย มื้อนี้ก็ โอ้ยสนั่นปั่นพื้นพี่น้อง ทางคนเพิ่นก็อยากฟังจากเสียง อยากฟัง ถามจากปาก จั่งซี้นะ ได้คือเก่าล่ะพี่น้องงวดนี้ก็ได้คือเก่า บ่ว่าเป็นบนเป็นล่าง มันต้องได้ มั่นใจคือเก่าล่ะมั่นใจ ได้คือเก่า บ่ได้สามก็ได้สองเนาะพี่น้องขอให้มันเข้า เพราะว่าเลขวิ่งเลขแล่นเราก็ สามารถวิ่งได้เลย วิ่งได้เลย ว่าคิดว่าเว้าได้เต็มปากเลยพี่น้อง เฮ็ดมาลักษณะนี้ คิดว่า เว้าได้เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยพี่น้อง คิดว่านะ ลองเบิ่งให้มันเข้างวดอีกงวดหนึ่งก่อน เพราะว่าย้อนหลังนี่มันเข้า6งวด ถ้าเฮ็ดสูตรนี้มาทันเนาะพี่น้อง สูตรตารางอยู่แต่ว่ามันปรับปรุงข้างในพี่น้อง พี่น้องอาจสิบ่รู้ดอก หน้าตามันคือเก่าอยู่แต่ว่าไปเฮ็ด ค้น จนพ้อพี่น้อง ถ้าเฮ็ดทันเนี่ยตั้งแต่ ไอ้ 44มันสิเป็นแบบ ตัวนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เนี่ยๆมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ เนี่ย คือเปรียบเทียบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ซื่อเด้อ บัดนี้ อยู่นี่มัน4พี่น้องนี่ตัวเด่นใช่ไหม อยู่นี่มี2มี2อันนี้มี4มี2มี2มี4มี6อยู่เนี่ย บัดนี้อยู่นี่4เอามาใส่42 44 46ถูกพี่น้อง งวดนั้น12คือกัน21บ่ อยู่นี่มี1อยู่นี่มี1อยู่นี่มี2อยู่นี่ก็มี2เด่น2เอามาใส่1 1 2อันนี้4 1 1 2โต เอามาใส่2 4 2 42 4โอ้ยบ่แม่น2อยู่นี่2อยู่นี่1อยู่นี่1อยู่นี่2อยู่นี่4ก็เป็น12 4 4 2ก็สิเป็น12 2หางพี่น้อง เล่นง่ายๆ เดี๋ยวสิเขียนใส่อัน นั่นให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งให้เฮ็ดให้เบิ่ง เว้าจั่งซี้มันงงเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้ว6งวดเข้ามาตั้งแต่36พู้นล่ะ เข้ามา เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง เอาเราก็ย้อนคืนมาก็มาเข้าล่างเนาะล่างเนี่ยมันตายตัวอยู่แล้วพี่น้อง มันก็ได้ส่ำนั้น หลุดก็หลุด เท่านั้นล่ะมันเฮ็ดออกมาก็ได้ตัวเดียว เนาะเข้าก็เข้าเท่านั้นล่ะ เอาได้เวลาอันสมควรก็ ไปเบิ่งหวยครับ อ้าวล่างมาแล้ว งวดนี้ได้7พี่น้องได้7ตัวประกบก็คือ1 0 3บัดนี้ก็เอา7ลงมาใส่ เป็น71 70 73 73บางอย่างนี่ซื้อหลายพี่น้อง ซื้อหลายอีหลีมันบ่ออก หรือมันสิมางวดนี้บ่พี่น้อง เอา ลองเบิ่งเด้อ ตัวนี้ ก็คล้ายๆเลขในตารางเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นติดดับข้างบนแต่ว่าล่างบ่เกี่ยว ติดดับทั้งสองตัว ถ้าพูดถึงมันล่ามมา มันก็สิเหลือ70ตัวเดียวพี่น้อง อันนี้วิเคราะห์ซื่อๆดอกถ้ามันบ่ล่ามถึงล่าง แต่ว่าส่วนมากบ่ล่ามถึงล่างดอกมันก็บ่แน่ เนาะมันก็สิเหลือ70ตัวเดียว เอา จับเอาพี่น้อง ไปจับจองลอตเตอรี่ไว้ เดี๋ยวมันสิมีโครงการคนละครึ่ง เดี๋ยว ผู้ใดอยากได้ไลน์เดี๋ยวสิ เอาบาร์โค้ดเอาไลน์ขึ้นให้ เป็นไลน์ส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปเอา มักนำบ่ เล่นหยังก็ให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดทุนทรัพย์หลายก็ ขึ้นบนล่างเดี๋ยวมันจะเป็นคือวัง43ก็เป็นไปได้เบิดทุกอย่างล่ะพี่น้องเอาเล่นหยังให้ระวังเด้อ ก็ คลิปนี้ก็ งวดนี้ก็คือเป็นงวด ปีเก่าเนาะ งวดหน้าก็สิเป็นปีใหม่เนาะพี่น้อง ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง มีโชคมีหมาน ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคน ครับคลิปหน้าเดี๋ยวสิลง เลขปลดชุดปลดหนี้เนาะพี่น้องมันสิมีตัวใด มันสิไปจับจั่งใดโยงจั่งใดเข้าจั่งใดเดี๋ยวสิเอา เทิงเก่าเทิงใหม่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา สุดท้ายท้ายสุดให้พี่น้อง FC แฟนช่อง มีโชคมีหมานร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ